สวัสดีครับหยิบสดหน้าตาชั่งนะครับเก้าโมงเก้านาทีโอ้โหเลขสวยมากๆโดยประมาณก็ครบเสร็จทุกคนนะครับวันนี้สิบคู่ มวยมันวันศุกร์ทาง ทู โฟร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ช่วงสองทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ Muaythai2000 ครับรักใครชอบใครกันบ้างใครมาเนื้อตัวดีน้ำหนักใครลดเยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับก็เป็นทัศนะนะครับประกอบกับ ที่มาสอดส่องสังเกตการในช่วงเช้านำมาฝากกันครับ หยิบสดหน้าตาชั่งโดยเอกชุมพรนะครับมาเช้าไปสืบลึกสืบจริงมาเองนะครับคู่แรกนี่เป็นเด่นมาเนียราชประชานุเคราะห์เจอกับช้างประกรณ์พรสุรินทร์ครับคู่นี้เสือใต้กับสิงห์อีสานนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยมุมแดงเนี่ยมาหนึ่งร้อยหกนะครับ มา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ครับพิกัดหนึ่งร้อยหกลดไป หนึ่งจุดห้า สิบเก้า ปีจากสตูลครับ ก็ ก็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 น้ำหนักปล่อยๆนี่ห้าสิบสองนะครับ ประมาณห้าสิบสองอายุสิบเก้าจากท่าแพสตูลครับ ส่วนช้างนี่จากอีสานนะครับ มา หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ด ลด สองจุดเจ็ด ครับปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า ก็ใกล้ๆกัน อายุนี่อ่อนกว่าสองปีนะครับเพราะว่าช้างนี่สิบเจ็ด นะครับขณะที่เด่นมณีเนี่ยสิบเก้าส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกครับ ดูจากรูปเนี่ยช้าง คือเตี้ยกว่าเห็นนะครับช้างเตี้ยกว่าเห็นนะครับแต่ว่าดูการเป็นมงเป็นมวยการดูกมวยเนี่ยอยู่ที่ช้างนะครับ ดูความเป็นมงเป็นมวยอยู่ที่ช้างครับสเต็ปการออกอาวุธผมเชื่อว่า คิดก่อนชิงทำก่อนนะครับก็คู่นี้มองไปที่ช้างปกรณ์พรสุรินทร์นะครับไม่เคยเจอกันมวยในวันนี้ของรายการมวยมันมันศุกร์ ทู โฟร์ ยู เนี่ยไม่เคยเจอกันมาสักคู่ยกเว้นคู่เดียวก็คือคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองนี่ผัดแพ้ผัดชนะกันมาจากที่ใต้นะครับพุทโธจิตอาสาบางแก้วหนึ่งร้อยสองครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสี่จุดเก้า ลด สองจุดเก้า นะครับไฟนี้คุมมาสี่โลปล่อยปล่อยห้าสิบเอ็ด ปล่อยปล่อยห้าสิบเอ็ดนะครับ อายุสิบเจ็ดปีขณะที่แสงมณีเนี่ยอายุสิบแปดปีนะครับก็แก่กว่าหนึ่งปี เมื่อเช้าเหรอเมื่อเช้าเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าแสงมณีมามา หนึ่งร้อยสองจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด นะครับ ลดไป ศูนย์จุดแปด คู่นี้ผัดแพ้ผลัดชนะอย่างที่บอกไปครับแต่ว่าไฟล์ล่าสุดเป็นชัยชนะของแสงมณีราชประชานุเคราะห์สี่สิบสองแต่เกมวันเนี้ย ผมมองนะครับ เกมวันนี้ผมมองว่า ก็เหมือนเดิมนะครับคงจะออกมารูปแบบเดิมเบียดเบียดกันแต่ว่าไปปลายนะครับ ไปปลายยังชอบไปที่พุทโธนะครับผมออกไปที่พุทโธนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนคู่ที่สามครับแก้วกังวานพลิ้ววายโยนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองครับ เมื่อเช้ามาพอดีก็มาพอดีทั้งคู่นะครับคู่นี้เป็นพิกัดสบายนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอายุยี่สิบห้าคนโคราชนะครับโอ้อดีตเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบตั้งประเทศไทยลุมพินีนะครับน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยแก้วกังวานหกสิบแปดนะครับ ก็ซ้อมที่ม.การกีฬาสมุทรสาคร แล้วก็มาเก็บตัวต่อที่ค่ายมวยนออนุวัฒน์ยิมของเสียยะอีกสามสัปดาห์นะครับ เจอกับฟิลิเป้ริโวลูชั่นนักมวยจากบราซิลก็ซ้อมอยู่ภูเก็ตนะครับน้ำหนักปล่อยๆหกสิบเก้า ก็มากกว่าเจ้าแก้วกังวานอยู่หนึ่งกิโลนะครับเมื่อเช้าก็หนึ่งร้อยสี่สิบสองพอดีเหมือนกันนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับคู่นี้ความสูงดูจากภาพนี่ก็ไล่เลี่ยกันนะครับไล่เลี่ยกันอายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับฟิลิปเป้ยี่สิบเจ็ดปีเข้าไปแล้วครับ คู่นี้ชอบใครเออคู่นี้ชอบใครถ้าความเป็นมวยอยู่ที่แก้วกังวานแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องของเอ่อกระดูกมวยความแข็งความแกร่งของฝรั่งก็อยู่ที่ฟิลิปเป้นะครับฟิลิปเป้ กับแก้วกังวานนะครับ แหมผมดูว่าร่างกายแก้วกังวานเนี่ยมาไม่ต้องเต็มร้อยก็ได้ครับสัก เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับยังเชื่อในความเป็นมวยนะครับยังเชื่อในความเป็นมวยของแก้วกังวานสายพลิ้วนะครับแข้งซ้ายนะครับฝีมือซ้ายนะครับแก้วกังวานผมผมยังมองไปที่แก้วกังวานนะครับ ดูว่าความเป็นมวยดีกว่านะครับ ถ้าขออย่างเดียวอย่าไปโดนหมัดร่วงก็แล้วกันครับแต่ว่าไฟนี้ดูว่าการฟิตซ้อมจากการสอบถามเสียย่ามาบอกว่าดีกว่าไฟที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่าไฟที่ผ่านๆมาเนี่ย มาเก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวยนอนวัดยิมเนี่ยเป็นระยะเวลาที่น้อยนะครับแต่ไฟเนี่ยดูว่ามานานที่สุดละเมื่อเทียบกับไฟก่อนๆอันนี้เสียยะเนี่ย confirm มาแล้วก็แจ้งมานะครับอ่ะผมยังชอบไปที่ความเป็นมวยของแก้วกังวานพลิ้ววายโยครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับ คู่ที่สี่คู่เอกของรายการช่อง ทู โฟร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่ คู่ที่สี่สมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมครับ ช่วงหลังๆสดมากๆนะครับ ฟอร์มดีนะครับช่วงหลังๆครับโดยเฉพาะศอกของแกเนี่ยโอ้โหฟอร์มล่าสุดที่ใช้กับเดชศักดาสจโต้งปาจีนนี่มันติดตาดีเหลือเกินครับ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับเมื่อเช้ามาเกินจุดห้านะครับมาเกิน ศูนย์จุดห้า มวยอุดรครับซ้อมอยู่นออนุวัฒน์ยิมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอายุยี่สิบจากอุดรครับ เจอกับรังขาววสังประภัยไฟล่าสุดที่หลังขาวชกไว้นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้กับเอ่อกับพันพยัคฆ์สิทธิ์เชฟบุญธรรมยี่สิบสองมกราคมปีหกสามนะครับก็ อันนี้เดือนอะไรละอันนี้เดือนตุลานะครับก็ห่างหายจากเวทีไปเก้าเดือนนะครับสำหรับหลังขาวครับคู่นี้จะเห็นจากภาพนะครับว่ารูปร่างนี่ต่างกันชัดเจนเลย รังขาวเนี่ย รังขาวสูงหนึ่งร้อยแป ดสิบห้า นะครับสมิงเดชสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ารังขาวสูงกว่าสิบเซนติเมตรจากสถิติที่ส่งมาเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า ขาดไปนะครับขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยรังขาวจะมากกว่านะครับ น้ำหนักปล่อยๆรังขาวจะมากกว่าสมิงเดชอยู่ประมาณ สองถึงสาม โลนะครับประมาณ สองถึงสาม โล น้ำหนักปล่อยๆหลังขาวอยู่ที่ห้าเอ่ออยู่ที่หกสิบเจ็ดนะครับ อยู่ที่หกสิบเจ็ดเมื่อเช้ามาน้ำหนักขาดก็จริงแต่ว่าไฟต์นี้เนี่ย ไฟต์นี้นี่คุมมาทั้งหมดเจ็ดกิโลนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองเจ้าตัวบอกว่านี่เป็นพิกัดที่ก็ก็ก็ต่ำกว่านี้ไม่ได้ละถ้าจะชกกลางคืนนะครับถามว่าคู่นี้ชอบใครครับคุณลองนึกภาพฉายขึ้นมาในหัวสองภาพนะครับภาพแรกเป็นภาพของรังขาว เดินเข้าทำมือเนี่ยแขนนี่ยาวๆนะครับ กันศอกไว้นะครับวงในก็ต้องตั้งแขนไล่แขนใช้ความยาวอย่าให้โดนศอกเพราะเชื่อเหลือเกินว่าทีมงานของรังขาวก็ทำการบ้านมาว่าศอกของ เจ้า สมิงเดชเนี่ยไม่ธรรมดานะครับศอกของสมิงเดชไม่ธรรมดา แต่ยังเชื่อในความเก้งก้างความยาวครับ ที่จะใช้ตรงนี้เป็นลูกลำคาญกันศอกของเจ้าสมิงเดชได้นะครับ เชื่อว่าแบบนั้นนะครับแล้วก็ จะกินปลายปลายนะครับจะกินปลายปลายเข่าวงในเสียบเข้าไปแทงแหลมๆนะครับยังเชื่อในความสูงความยาวของเอ่อเจ้าหลังขาวนะครับแม้ว่าจะหายไปนานแต่เชื่อว่าไฟต์นี้เนี่ยจะเอาตัวรอดได้ครับชอบไปที่หลังขาวเลยครับส่วนคู่ที่ห้าครับคู่ที่ห้าเป็นช่วงที่สองช่วงที่ห้าเนี่ยถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า แล้วก็ Muaythai สองพัน ครับสิงห์พิชิต ที บี เอ็ม ที บี เอ็ม ยิมนะครับมวยในคาถาของพี่ตั้มเกียรติเจริญลาภนะครับโปรโมเตอร์ป้ายแดงของราชดำเนินสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับอายุสิบเจ็ดจากจังหวัดตรังครับ เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสามจุดสี่ ครับลดไปจุดสี่ โอ้โหช่วงหลังๆที่ชนะมาตลอดเลยนะครับเจ้าสิงห์พิชิต ที บี เอ็ม ยิมขณะที่อาชาเงินประกรณ์พรสุรินทร์ครับ มา หนึ่งร้อยสี่จุดสอง นะครับร้อยมา หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ นะครับมา หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ ก็ ลดไป ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า สิบเจ็ดปีจากสุรินทร์ครับเป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าถนัดขวาหนักปล่อยๆเนี่ยห้าสิบเอ็ดนะครับทั้งคู่ไม่เคยเจอกันครับ ขออนุญาตดูรูปร่างนะครับดูรูปร่างสิงห์พิชิตกับอาชาเงินจะเห็นว่าอาชาเงินลอยกว่าชัดเจนนะครับ แน่นอนครับอาชาเงินเนี่ยความเป็นมวยน้อยกว่าแต่ผมชอบไปที่ ความใหญ่นะครับชอบไปที่ความใหญ่ครับออกไปที่อาชาเงินนะครับคู่นี้ครับส่วนคู่ที่หกครับ ยูริก อีโวลูชั่น ภูเก็ตนะครับนักมวยจากรัสเซีย เจอกับ คาเมนคาเมนคาเมนเพชรยินดีอาคาเดมี่นักมวยจากอังกฤษนะครับยูริกเนี่ย เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ด ลด ศูนย์จุดเจ็ด นะครับยี่สิบเจ็ด ปีจากรัสเซียครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โหล่าสุดนี่ชนะน็อกบางพีน้อยเพชรยินดีอาคาเดมี่เลยนะที่วันแชมเปี้ยนชิพครับส่วนคาเมนเองเนี่ย ก็เมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับ มาหนึ่งร้อยห้าสิบสี่พอดีพิกัดเลยนะครับ ไฟนี้ซ้อมเพชรยินดีไฟแรกครับอายุยี่สิบหกปีครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับ โอ้โห คาเมนจะสูงกว่าเห็นชัดเลยครับ ยูริกเดินยืนเทียบแบบนี้นี่ได้แค่คอเท่านั้นครับ อีกคนหนึ่งก็เพิ่งชนะน็อกบางพลีน้อยส่วนอีกคนหนึ่งอย่างเจ้าคาเมนก็เคยปะทะกับ นักมวย ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกของไทยอย่างพี่สมรักคำสิงห์มาแล้วนะครับโอ้โหผมชอบไปที่ความใหญ่ความยาวของคาเมนครับเคยปะทะพี่สมรักด้วยนะครับแล้วก็ซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ออกไปที่คาเมนครับ ส่วนคู่ที่เจ็ดครับรองคู่เอกช่วงที่สองนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook เพชรศิลาวออุรชาครับเจอกับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ โฟวินก็ลูกชายของพี่เจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องครับคู่นี้เนี่ย มาแทนทั้งคู่ตอนแรกมีโปรแกรมจะชกกันนะครับทั้งสองคนจะชกกันส่วนศุกร์หน้านะครับแต่ว่ายกมาแทนก่อนนะครับยกมาแทนคู่ของอะไรนะยอดกล้ากับแวววาวนะครับ คู่นี้ยกมาแทนนะครับ ก็เลยชกกันพิกัดปล่อยๆนะครับพิกัดปล่อยๆหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ปกติทั้งคู่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดทำได้นะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าเมื่อเช้าเพชรศิลามาหนึ่งร้อยยี่สิบจุดหกลด หนึ่งจุดหก นะครับ มวยจากอุดรเลยครับก็เพิ่งรู้ตัวเมื่อวานนะครับ ซ้อมมา เจ็ดแปด วันและปล้ำกับพวกฉลามดำนะครับน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ ขณะที่โฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์เนี่ย เมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบเก้าพอดีครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ ก็ความสูงไล่เลี่ยกันจะสูงกว่าหนึ่งเซนนะครับจากสถิติที่ส่งมาครับอายุมากกว่าสองปีครับโฟวินสิบแปดนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้า ครับมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้า ลดไป ศูนย์จุดเก้า ครับน้ำหนักไปปล่อยเท่ากันนะครับห้าสี่ ห้าห้าครับ อ่ะ มวยคู่นี้นะครับมวยคู่นี้คนละทางนะเพชรศิลาซ้ายนะครับโฟวินขวานะครับผมว่าทรงมวยแบบนี้จะเข้าทางเพชรศิลานะนะครับชอบไปที่เพชรศิลาครับแล้วก็ช่วงหลังฟอร์มติดตามากนะครับชนะก้องบุรพานะครับชนะดินเนื้อทองน็อกมาสองไฟต์ติดละนะครับ ก็ ออกไปที่เพชรศิลานะครับยังชอบในความเฉลียวฉลาดจังหวะการออกอาวุธนะครับดูเข้าออกเร็วสเต็ปคล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ดูว่าหลากหลายนะครับการชกมีวิธีการมองข้ามช็อตไปสเต็ปสองไปสเต็ปสามนะครับ ดูว่ายังแพรวๆกว่านะครับชอบไปที่เพชรศิลาวออุรชานะครับส่วนคู่เอกช่วงสองชัยโยเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบนะครับมวยบุรีรัมย์เมื่อเช้ามาเกิน หนึ่งจุดสี่ ไฟต์นี้คุมทั้งหมดประมาณสามโลครับเพราะว่าที่คุมไม่เยอะเพราะว่า พิกัดหนึ่งร้อยแปดเนี่ยตอนคืนยังยังทำได้นะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกครับอายุยี่สิบสามครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับไม่มีใครไม่รู้จักอยู่แล้วนะครับดีกรีแชมป์ปูนเสือครั้งที่สิบเก้าครับมหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับหรือว่าสิทธิ์อารัมโบอีสานนะครับปล่อยปล่อยห้าสิบสี่ครับน้ำหนักของมหาสมุทรนะครับก็มากกว่าเจ้า ชัยโยอยู่หนึ่งกิโลครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับสิบเก้าปีจากบุรีรัมย์ครับ สิบเก้าปีจากบุรีรัมย์นะครับอ่ะมวยคู่นี้ชอบไปที่มหาสมุทรนะครับดูอาวุธเยอะกว่า ดูอาวุธจะเยอะกว่านะครับแล้วก็ชัยโยเดินเข้ามาเนี่ยแกมีจังหวะแบบศอกลักไก่นะครับศอกลักไก่สับได้เร็วนะครับแล้วก็ตั้งตัวไม่ค่อยทันเพราะว่าท่าทีเนี่ยดูเหมือนกับว่า ไม่ไม่เหมือนกับว่าคนที่จะจะจะศอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูว่ามีศอกลูกเนี้ยนะครับจะหยุดการเดินแล้วก็ จะเอาชนะเจ้า ชัยโยไปได้นะครับแล้วนอกจากนั้นยังมีแข้งอีกนะครับอ่ะผมเชื่อว่าเดินเข้ามาก็มาเข้าทางของมหาสมุทรนะครับเดี๋ยวขอดูรูปร่างหน่อยโอ้โหมหาสมุทร สูงยาวกว่าชัดเจนครับอืมเด็กคนนี้คงจะไม่หยุดสูงแค่นี้ด้วยนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับทั้งแปด ทั้งแปดคู่ในวันนี้นะครับทั้งแปดคู่ในวันนี้ทาง ทู โฟร์ ยู ทาง ทู โฟร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ช่วงสองทางเพจ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ Muaythai2000 ผมทวนให้นะครับคู่แรกเนี่ยผมชอบไปที่ช้างนะครับคู่สองไปที่ พุทโธนะครับคู่สามไปที่แก้วกังวานคู่สี่ผมไปที่หลังขาวครับคู่ที่ห้าผมไปที่อาชาเงินนะครับคู่ที่หกผมไปที่คาเมนแล้วก็คู่ที่เจ็ดเนี่ยไปที่เพชรศิลาคู่ที่แปดไปที่มหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยหรือว่าสิทธิ์แรมโบ้อีสานโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับวันนี้รวยๆเฮงๆนะครับเจอกันที่หน้าจอ ทั้ง ทู โฟร์ ยู มันวันศุกร์ สิบแปดนาฬิกาและก็ต่อเนื่องความมันนะครับเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าและก็ Muaythai2000 ถ่ายทอดสดต่อคู่ห้าถึงคู่ที่เก้าโดยประมาณนะครับรวยๆและก็เฮงๆทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ